ทางชูรักชูรสมีเมนูรักอะไรเด็ดๆมาเสนอท่านผู้ชมทางหน้าจอครับ
เมนูแรกก็ต้องนี่เลยค่ะไขปัญหาลับวัยรุ่นนะคะ
โอ้ครับ
เพราะว่าวิทยากรท่านนี้ลีลาตอบตรงไปตรงมานะคะสนุกสนานเข้าใจวัยรุ่นเป็นที่สุดคุณหมอพันศักดิ์ ศุกระฤกษ์ของเราค่ะ
ครับนะฮะ
มีวิธีการลดหรือบรรเทาความต้องการทางเพศหรือไม่
เวลาที่ผู้ชายมองผู้หญิงแต่งตัวโป๊ค่ะ เขาจะเกิดอารมณ์ทางเพศหรือเปล่าคะ
ทำไมผู้หญิงถึงอารมณ์แปรปรวนได้ง่ายนะครับ ทั้งๆที่ยังไม่ใช่ช่วงใน
จริงเหรอ จริง จริงเหรอ
ถ้าเราคุยกับคนที่ไม่เคยเห็นหน้าแล้วพอเจอกันแล้วมันไม่ใช่นี่จะทำยังไงคะ
ตอนนี้ไปพบกับคุณหมอพันศักดิ์ก่อนเลยครับ
นอกจากเธอและฉัน ก็ยังมีเขา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเล็กซ์นะครับและครั้งนี้ครับเรามาในโครงการเรียนรู้เรื่องรักรู้จักเรื่องเซ็กส์ครับของคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรครับเราก็มีน้องๆนักศึกษาครับที่จะมาถามคำถามใครอยากจะถามครับเชิญเลยครับ
อยากถามว่าในปัจจุบันมีวิธีการลดหรือบรรเทาความต้องการทางเพศหรือไม่ ถ้าเกิดมีจะทำอย่างไรครับ
วิธีการไม่อยากให้มีอารมณ์ก็คืออะไรไม่เห็นก็อย่าไปเห็นซะมากที่มันจะกระตุ้นอารมณ์อะนะครับ อะไรที่ไม่มีการปลุกเร้าอารมณ์ก็อย่าซะเสร็จแล้วถ้าเป็นผู้ชายมีฮอร์โมนเพศชายเยอะทำยังไงไปออกกำลังกายซะสิหรือไปเล่นดนตรีซะอารมณ์เพศมันก็ไม่มาจริงไหมครับ นะครับดีไหมครับส่วนผู้หญิงนะครับถ้าเธอไม่รักใครอารมณ์เพศเธอก็ไม่ค่อยมาอยู่แล้วถ้าเธอมีอารมณ์เพศแปลว่าเธอรักคุณเพราะฉะนั้นสบายใจได้ถ้าผู้ชายคนไหนโดนผู้หญิงปั้มขอให้ยืนยันก่อนนะครับผู้หญิงรักคุณ โอเคครับคนต่อไปครับ
ค่ะขอถามว่าเวลาที่ผู้ชายมองผู้หญิงแต่งตัวโป๊ค่ะ เขาจะเกิดอารมณ์ทางเพศหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวผมถามหน่อยครับยุคนี้เนี่ยเป็นยุคกางเกงเอวต่ำจริงไหมครับ และเวลาก้มทีไรมันก็ต้องเห็นช่วงเอวนิดหน่อยใช่ไหมครับ น้องๆผู้ชายครับน้องๆเคยเห็นกางเกงในขาดบ้างไหมครับ หรือกางเกงในด่างๆเคยเห็นไหมครับ หรือว่าเอวที่เป็นบ้างๆเคยเห็นไหมครับ บางทีเห็นเอวเป็นบ้างๆแล้วมีรอยด่างๆด้วยเคยเห็นไหมครับน้องรู้สึกยังไงครับตอนนั้นนะครับ อนาถใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคำตอบอันนี้คือน้องๆจะต้องนั่งมองว่าถ้าน้องมีความสวยงามแต่งตัวแล้วดูแล้วมันน่าดูดี ก็แต่งไปเถอะแต่ถ้าเกิดคิดว่าควรจะปิดบังไม่ให้คนอื่นเขารู้ความลับส่วนตัวบ้างก็อย่าแต่งนะเข้าใจใช่ไหมครับ โอเคครับแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรมากกว่านั้นหรอกครับจริงๆนะครับจะได้สบายใจเวลาแต่งตัวแล้วเซลล์นะครับแต่ถ้าเกิดหน้าอกมันไม่พอใช้นักก็กระดาษทิชชูยัดบ้างนะนะครับอย่างน้อยก็จะได้ ดูแล้วดีหน่อยนะครับอ่ะคนต่อไปครับ
ครับอยากจะทราบว่าทำไมผู้หญิงถึงอารมณ์แปรปรวนได้ง่ายนะครับ ทั้งๆที่ยังไม่ใช่ช่วงใน
จริงเหรอ จริง จริงเหรอทั้งเรือนหรือเปล่า
เป็นบ่อยๆสม่ำเสมอครับเวลาเจอกันบางวันมาเจอก็ทำตัวน่ารักหวานๆแต่บางวันมาก็คุยกันก็ไม่น่าหน้ายังไม่อยากมอง
เออ แล้วทำไมวันนั้นไม่เกิดอะไรขึ้นวันที่หน้าไม่อยากมองเราไปทำอะไรเขาเปล่า
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรก็ยังเป็นแบบปกตินะครับทั้งๆที่ไม่ใช่ช่วง
แต่โดนทันทีเลยนะ
ครับ
แล้วน้องเคยสังเกตไหมว่ามันเป็นจังหวะชีวิตเป็นรอบๆเดือน
ก็บางทีผมลองสังเกตดูทั้งๆที่ไม่ใช่ช่วงประจำเดือนแต่เขาก็เป็น
อ๋อได้รู้เรื่องกันนะช่วงมีประจำเดือนอ่า โอเคครับขอบคุณครับน้องเป็นคนที่เก่งมากเพราะฉะนั้นน้องๆผู้ชายครับ ความแปรปรวนในอารมณ์ผู้หญิงนั้นเป็นศิลปะครับ ผู้หญิงคนไหนรู้จักใช้อารมณ์แปรปรวนให้น่ารักมันก็จะน่ารักจริงไหมครับ แต่ถ้าใช้อารมณ์แปรปรวนไม่น่ารักอะไรจะเกิดขึ้นครับ มันก็น่าอนาถเหมือนกันจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นคำตอบซึ่งเตือนน้องๆผู้หญิงว่าแท้ที่จริงแล้วผู้หญิงเนี่ยอารมณ์มันขึ้นลงได้ตามหลายรูปแบบครับนะครับมาหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นผู้หญิงคนไหนที่ควบคุมอารมณ์ได้จะเป็นผู้ชนะในสนามรักและสนามรบและสนามการงานเสมอ เพราะว่านั่นก็คือจุดอ่อนของผู้หญิงซึ่งแก้ไม่ได้เพราะธรรมชาติเขาสร้างมาแบบนี้ ผู้หญิงจึงเหมือนทะเล ผู้ชายจึงเหมือนอะไรครับ ภูเขาครับ ทะเลดูเงียบๆแล่นเรือไปดีๆเป็นไงครับ คลื่นมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ถูกไหมครับแต่ภูเขานั้นก็ไม่ใช่ว่าจะไม่แปรปรวนนะแปรปรวนทันทีก็ยิ่งวุ่นวายกว่าจริงไหมครับอีตอนภูเขาไฟมันระเบิดนะฮะเพราะฉะนั้นนั่นจึงเป็นแบบนั้น อย่างไรก็ตามถ้าเราจะฝึกไม่ให้อารมณ์แปรปรวนเราจะทำยังไงนี่น่าสนใจกว่าไหม เพราะถ้าผู้หญิงคนไหนไม่อารมณ์แปรปรวนกว่ามีโอกาสที่จะชนะใจผู้ชายไหมเดี๋ยวนี้ต้องใช้คำว่าชนะใจผู้ชายทำไมรู้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผู้ชายหายากไปทุกวันทุกวันแล้วจริงไหมครับ จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรายังไม่น่ารักอยู่ผู้ชายเขาจะจะอยู่กับเราไหมก็ไม่เพราะเขามีตัวเลือกให้เยอะจริงไหมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ผู้หญิงต้องทำตัวยังไงครับเพื่อให้ ชนะใจผู้ชายแท้ๆซึ่งเหลือน้อยลงไปทุกวัน นะครับอันดับแรกก็คือต้องน่ารักใช่ไหมน่ารักก็ต้องไม่แปรปรวนใช่ไหมครับวิธีการจะทำให้แปรปรวนทำไงครับไปแสดงอารมณ์แปรปรวนกับคนอื่นที่ไม่ใช่แฟนเรา คุณคุณคุณว่าดีไหมครับ ดีไหมครับ เช่นแสดงอารมณ์แปรปรวนต่อพ่อก่อนพ่อขาเดี๋ยวหนูจะไปเจอแฟนค่ะถ้าหนูอารมณ์แบบนี้หนูแย่แน่นะขอหนูกัดพ่อหน่อยทีได้ไหมคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับน้องผู้ชาย อารมณ์แปรปรวนผู้หญิงแก้ได้ไหม ไม่ได้แก้ได้ด้วยอย่างเดียวครับด้วยความรักถ้าน้องรักผู้หญิงคนนั้นอย่างแท้จริงน้องรู้ว่าที่เขาแปรปรวนเป็นเรื่องธรรมดาแต่เธอยังมีเรื่องดีๆอีกเยอะในชีวิตสำหรับเราไอ้เรื่องนั้นก็อย่าไปเห็นมันซะ เข้าใจไหมครับแล้วมันก็ผ่านไปเอง นะครับถ้า เรามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ารักเป็นเรื่องธรรมดาชีวิตเราจะมีความสุขไหมครับโอเคครับเพราะฉะนั้นน้องตั้งหลักได้น้องก็ชนะแล้วโอเคไหมอ่ะคนต่อไปครับ
อยากจะถามว่าถ้าเราคุยกับคนที่ไม่เคยเห็นหน้าแล้วพอเจอกันแล้วมันไม่ใช่นี่จะทำยังไงคะ
นัดบอร์ดกับใครสักคนไงหรือเกิดไปเจอกันทาง อินเทอร์เน็ตทางอะไรแล้วคุยกันใช่ไหมครับแล้วพอตอนเจอไม่ใช่จะทำยังไงใช่ไหมครับ น้องๆครับ น้องจะต้องจำไว้อย่าง การมีความสัมพันธ์หรือการคบหาสมาคมกับใครโดยที่ไม่ได้เห็นหน้าตาก่อนนึกออกไหมครับซึ่งปัจจุบันจะมีมากขึ้นมากขึ้นนั้น เราจะอยู่ในโลกของการหลอกลวงครับผมจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับแชทกับเด็กผู้ชายจากต่างชาติครับนะแชทกันแล้วก็บอกว่ารักกันผู้ชายบอกว่าตัวเองเป็นลูกเศรษฐีลูกคนเดียวของเศรษฐีรวยมากถ่ายรูปบริเวณบ้านมาให้ดูถ่ายรูปตัวเองว่าหล่อมากอะไรต่างๆนะครับส่วนผู้หญิงก็ส่งรูปไปสวยเจี๊ยบเลยนะครับนะครับเป็นสาวไทยซึ่งสวยมากวันหนึ่งผู้ชายก็ขอแต่งงาน ผู้หญิงก็บอกว่าโอเคตกลงผู้ชายก็บอกเดี๋ยวจะส่งตั๋วเครื่องบินส่งอะไรมาเรียบร้อยเลยให้ผู้หญิงไปฟังแล้วรู้สึกดีไหมครับ ดีครับพอถึงวันใกล้ๆเขาบอกว่าพอดีตอนนี้เนี่ยหุ้นมันกำลังลงพอดีเขาเตรียมตัวที่จะช้อนซื้อเพื่อที่พอเธอมาปั๊บเนี่ยหุ้นมันจะได้ขึ้นพอดีเราจะได้มีตังค์เยอะฟังแล้วเป็นเหตุเป็นผลไหมครับ นั้นฝ่ายชายก็บอกผู้หญิงว่าให้นะครับ ซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วมาเองก่อนนะครับเรียกว่าลองทดลองจ่ายไปก่อน นะครับผู้หญิงทำไหมครับ ทำครับเพราะว่าโอ้โหเขาส่งรูปทั้งบ้านทั้งอะไรต่ออะไรมาเลยเขาก็ซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วก็ไปครับก็ลงไปถึงประเทศแห่งนั้นผู้ชายก็มารับครับปรากฏว่าผู้ชายนั่งแท็กซี่มารับ ส่วนผู้หญิงตอนเดินลงไปครับขาเป๋ครับเหลือขาอีกข้างดีๆเท่านั้นเอง นี่คือสิ่งที่จะต้องรู้ว่าในการคุยแบบนั้นโอกาสที่จะได้สิ่งไม่คาดหวังเยอะไหมครับ และในการคุยนั้นตัวตนที่แท้จริงออกมาไหม ไม่ออกหรอกครับมันเป็นตัวที่เสแสร้ง งั้นถ้าจะคบกับใครเนี่ยถ้าเกิดมาเจอแล้วไม่ใช่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ฝืนคบต่อนะครับและถ้าเกิดมีใครนัดไปในที่ที่ไม่ควรจะไปหรือที่อโคจรโดยที่ยังไม่รู้จักกันก่อนขอให้คิดในทางร้ายหรือทางดีก่อนดี ร้ายครับอย่าหลงคารมใครที่ส่งมาทางเน็ตหรือส่งเสียงมาหรือพูดตามเสียงมาเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ใช่ตัวจริงเห็นไหมครับ คุณผู้ชมทางบ้านครับเราคงจะเห็นว่าปัญหาลับๆของน้องวัยรุ่นนั้นก็มีมากมายและถ้าเราตอบคำถามเขาอย่างใช้ประโยชน์ได้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อในอนาคตครับวันนี้ครับไขปัญหาลับกับดูเร็กซ์ครับ หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
รักคืออะไร